กระบะสี่ประตูยกสูงกับรุ่นนี้เลย Isuzu All New Dmax Cab โฟร์ หนึ่งจุด เก้า Z Hilander เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ดีเซลขับ สอง นะคะ ไฟหน้า Daylight Projector เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ คันนี้ได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ คันนี้ได้โครงสร้างเดิมสนิทน็อตไม่ขยับไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ได้รถสีดำด้วยนะคะ ตามซุ้มล้อของเขาสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะ คันนี้เราขายราคาอยู่แค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาท เจ็ด ปีตลอดสัญญาได้เลย ด้านหลังเขานะคะ ก็จะมีกล้องหลังติดจากโรงงาน คันนี้เป็นตัว หกสิบ ปีของ Isuzu เขาด้วยนะคะ มาดูความเดิมของเขากันบ้าง เปิดฝากระบะหลังลงมานะคะ ตัว R ฝั่งนี้เดิมๆ เป็น R เดิมๆ คมๆเลยนะคะ ซอกเดิมสวยๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งนี้เป็น R ก็เดิมๆ มีครบ อาร์ แอล เขาเลยนะคะ แม็กไลเนอร์ก็ได้ของเดิมด้วยนะคะ แม็กไลเนอร์ก็สวยๆเดิมๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ล่างของเขาค่อนข้างสวยเลย มียางอะไหล่ให้พร้อมแบบนี้ ไม่มีผุไม่มีสนิมขับแน่นๆด้วยนะคะ ท่านใดสนใจมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานคร อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วย ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะมาดูภายในกันบ้าง คันนี้ได้กระจกปรับไฟฟ้าเลย กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ความเดิมของเขากันหน่อยนะคะ หัวน็อตเดิมๆ น็อตไม่มีขยับนะคะ ซอกประตูก็ของเดิมโรงงานด้วยนะคะ รอยมาร์กปากกาแบบนี้ก็ยังสวยๆนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะต้องมีสติกเกอร์นะคะ อยู่ข้างประตูด้วยนะคะ หัวน็อตนะคะ ก็ของเดิมโรงงานด้วยนะคะ ข้างประตูของเดิมโรงงานทั้งสี่มุมแน่นอนนะคะ พวงมาลัยของเขาสวยเนียนเลยนะคะ ไม่มีถลอกไม่มีลอกด้วย ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไปเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง เราการันตีเลขไมล์ให้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีออปชันเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ ตรงนี้มีช่องเก็บใส่ของนะคะ ได้ด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของจอวิทยุ touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ได้ผ่านทางมือถือได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะคะ หรือว่า ซี ดี ก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะคะ ก็จะขึ้นจอถอยชัดแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะแอร์เย็นทั่วคันแน่นอนนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ power outlet ตรงนี้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดา หก เกียร์ด้วยนะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ แล้วก็มีคอนโซลตรงกลางแบบนี้ด้วยนะคะ ผู้ฝั่งคนนั่งด้านหน้ากันบ้างนะคะ ความเดิมของเขากันก่อนนะ ตามหัวโน้หัวน็อตเขานะคะ หัวน็อตเขาเนี่ยไม่มีขยับเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีสติกเกอร์เห็นไหมคะ ข้างประตูแบบนี้เนาะ หัวน็อตเดิมๆใสๆนะคะ อาร์ บี ของเขาแบบนี้ก็อยู่ครบเลยนะคะโตด้านหน้าเขานะคะ สวยเนียนกริบเลยร่องรอยก็ค่อนข้างน้อยด้วยนะคะ มีช่องเกะบนนะคะ มีช่องเสียบ power outlet ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเกะล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีเล่มพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดหมดอีกทีปี หกเก้า ไปเลยนะคะ คันนี้ภายในดำนะคะ เบาะผ้าสีดำไม่มีขาดแน่นอน สภาพดีเลยนะคะ เบาะด้านหลังก็นั่งสบายๆ พากันไปได้ทั้งครอบครัวแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อที่หน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ เปิดฝากระโปรงมามีสติกเกอร์นะคะ ของเดิมแบบนี้เลยนะคะ ตามหัวน็อตกันบ้างนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ ซอกด้านในสวยมาก ซอกเดิมโรงงานด้วยนะคะ แก้มซ้ายก็ของเดิมๆแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีรอยอาร์คนะคะ แล้วก็รอยอาร์คแบบนี้ต้องมีด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็มีในส่วนของเพจเดิมๆโรงงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาร์ แอล อยู่ครบ แก้มขวาสวยๆแบบนี้ หัวน็อตไม่มีขยับเดิมๆทุกจุดแน่นอนนะคะ ตามซอกด้านในเขานะคะ ให้ดูเลยซอกก็เดิมๆแบบนี้นะคะ ห้องเครื่องเขาค่อนข้างสวยเลยนะคะ เครื่องขาวๆใสๆแบบนี้มีรอยมาร์คเห็นอยู่บ้างด้วยนะคะ ได้เครื่องเดิมโรงงานเลยนะ เครื่องไม่เคยแกะไม่มีไอไม่มีความร้อนไม่มีควันไหลแน่นอน ขับใช้งานได้ยาวๆเลย แนะนำเลยสำหรับ Isuzu สี่ประตูคันนี้ฟังเสียงเครื่องดูนะคะ กระบะสี่ประตูยกสูง All New หนึ่งจุดเก้า คันนี้ขับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงด้วย สนใจมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานคร หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ หก สาม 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 สี่ ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย เราจะมีรถสวยๆมาให้ดูกันอีกนะคะ